สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Podcast Joyful Journey นะคะ อยู่กับแอ KASINA ค่ะ ที่นี่คือพื้นที่ของการเรียนรู้ การเติบโต และการเข้าใจหัวใจของตัวเอง วันนี้เราจะมาคุยกันถึงหนึ่งในทฤษฎีที่เรียบง่าย แต่เปลี่ยนชีวิตของใครหลายคนได้จริง ชื่อว่า LetThemTheory หรือทฤษฎีปล่อยเขา ฟังชื่ออาจจะดูง่ายเนาะ แต่ปล่อยเขาเนี่ยมันยาก แล้วมันจะเปลี่ยนชีวิตเราได้ยังไง แต่เชื่อไหมคะว่าแค่คำสองคำเนี้ยทำให้คนทั่วโลกหยุดเหนื่อยกับการพยายามควบคุมทุกอย่าง และกลับมารักตัวเองได้ลึกขึ้นกว่าเดิม ทฤษฎีนี้ถูกพูดถึงครั้งแรกโดย MelRobbins นักสร้างแรงบันดาลใจระดับโลก และลูกสาวของเธอ Sawyer Robbins จุดเริ่มต้นของ Let Them มาจากเรื่องเล็กๆในชีวิตประจำวัน แต่ที่ Sawyer รู้สึกเสียใจเพราะเพื่อนไม่ชวนไปเที่ยวค่ะ เมลก็เลยพูดกับลูกสาวเพียงว่า Let them if they didn't invite you, let them. ถ้าเขาไม่ชวนเราก็ปล่อยเขาไปเถอะ ประโยคนี้กลายเป็นไวรัลไปทั่วโลกนะคะ เพราะมันเรียบง่ายแต่ทรงพลัง มันทำให้เราหยุดถามคำถามว่าทำไมเขาไม่ทำแบบที่เราคิด แล้วกลับมาถามตัวเองแทนว่าเราจะเลือกทำยังไงต่อดี MelRobbins บอกว่าเรามักจะเหนื่อยไม่ใช่เพราะสิ่งที่เกิดขึ้น แต่เพราะเราพยายามควบคุมสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นคนที่ไม่เข้าใจเรา คู่รักที่เปลี่ยนไป เจ้านายที่ไม่เห็นคุณค่า หรือเพื่อนที่เริ่มห่างเหิน ทุกครั้งที่เราพยายามให้คนอื่นเป็นอย่างที่เราอยากให้เป็น เรากำลังยกพลังชีวิตของเราให้พวกเขาไป แต่ถ้าเราหยุดแล้วพูดในใจว่า let them ปล่อยเขาไปเถอะ เรากำลังประกาศว่าฉันเลือกคืนพลังให้ตัวเอง และหลังจาก let them สิ่งที่สำคัญที่ตามมาก็คือ let me ปล่อยฉันให้ได้เลือกสิ่งที่ฉันควบคุมได้ ถ้าคุณมีหัวหน้าที่พูดไม่ดี หงุดหงิดง่าย พยายามทำทุกสิ่งให้เขาชอบ แต่ไม่ว่ายังไงเขาก็ไม่พอใจ แทนที่จะคิดว่าทำไมเขาไม่เห็นความตั้งใจของเรา ลองพูดในใจว่า let them ให้เขาเป็นอย่างที่เขาเป็นเถอะ แล้วถามตัวเองว่า let me ฉันจะเลือกอะไรที่ควบคุมได้ตอนนี้ อาจจะเป็นการตั้งขอบเขต ทำหน้าที่ให้ดีที่สุดหรือเริ่มหางานที่ตรงกับคุณค่าของเรา ตัวอย่างที่2นะคะ ความสัมพันธ์ ถ้าคุณมีคนรัก ที่ เริ่มห่างออกไปนะ หรือว่าความรักมีปัญหา แทนที่จะพยายามไล่ตามหรือว่าเปลี่ยนเขาลองพูดว่า let them drift ปล่อยเขาให้ห่าง ถ้านั่นคือสิ่งที่เขาเลือก เพราะการฝืนอยู่ด้วยความกลัวมันทำร้ายใจเรามากกว่าการปล่อยด้วยความเข้าใจ ถ้าเป็นครอบครัวและเพื่อนล่ะ ญาติมักจะพูดจาเปรียบเทียบเมื่อไหร่จะแต่งงานนะ เจอกันบ่อยใช่ไหม เพื่อนโพสต์ชีวิตหรูหราแล้วเรารู้สึกว่าเราด้อย ลองพูดคำว่า let them ให้เขาพูดให้เขาอวด เพราะนั่นคือเส้นทางของเขา แต่เรากลับมาที่ let me ฉันจะใช้เวลาเนี้ยสร้างเส้นทางที่ฉันภูมิใจ หรือนำเอาความประสบความสำเร็จของ คนอื่นมาเป็นแรงบันดาลใจก็ได้นะ มันเป็นช่วงเวลาที่เราจะค้นหาความต้องการของตัวเราเองค่ะ ทำไมปล่อยเขาถึงยาก เพราะเรากลัวค่ะ กลัวถูกมองว่าไม่แคร์บ้างแหละ กลัวสูญเสีย กลัวถูกลืม แต่ Mel Robbins บอกว่า the right people will never need to be controlled คนที่ใช่เนี่ยมันไม่ต้องควบคุม เขาจะอยู่เพราะอยากอยู่กับเราไง การปล่อยเขาจึงไม่ใช่การละเลย แต่มันคือการเชื่อมั่นว่าสิ่งที่ใช่จะยังอยู่ ทีนี้เรามาลองใช้ทฤษฎีของการปล่อยเขาในชีวิตจริงกันบ้างค่ะ ลองฝึกกันทีละขั้นนะคะ สังเกตสิ่งที่ทำให้เราเครียด ถามตัวเองว่าสิ่งเนี้ยฉันควบคุมได้ไหม ถ้าไม่ได้ let them และข้อ 2 พูดประโยค let them ในใจซ้ำๆ เหมือนกับเป็นคาถาคืนพลัง พูดเบาๆว่า let them talk, let them go, let them think whatever they want ปล่อยให้เขาพูดไป ปล่อยให้เขาไป ปล่อยให้เขาคิดในสิ่งที่เขาต้องการ และ 3 ค่ะ ตามด้วย let me. Let me focus on my goal. Let me rest. Let me choose peace. ฉัน จะโฟกัสที่เป้าหมายของฉัน ฉันจะพักผ่อน ฉันจะอยู่อย่างสงบ ฉันเลือกความสงบ ความสันติ และ 4 นะคะ จดลงในสมุดทุกครั้งที่ปล่อยได้ให้เขียนลงว่า วันนี้ฉันปล่อยอะไรได้บ้าง เช่น ฉันปล่อยความคาดหวังจากคนอื่นได้หนึ่งอย่าง จะเห็นเลยนะคะว่าชีวิตของเรานั้นเบาลงจริงๆค่ะ Let them theory นะคะ ไม่ได้หมายความว่าเราต้องยอมทุกอย่างนะ มันเป็นข้อควรระวังที่เราจะต้องจำเอาไว้ ถ้ามีใครละเมิดเราหรือทำสิ่งที่ไม่ถูกต้อง เราไม่ต้องปล่อยเขาแต่เราต้องปกป้องตัวเองค่ะ Let them เป็นเรื่องของสิ่งที่เราเลือกจะไม่แบก ไม่ใช่สิ่งที่เราต้องยอมจำนน สุดท้ายนี้อยากให้คุณลองใช้แนวคิดนี้ในสัปดาห์นี้ดูนะคะ เมื่อมีใครทำในสิ่งที่เราไม่เข้าใจ ลองพูดในใจว่า let them แล้วตามด้วย let me Let them be who they are. Let me be who I am. พอเมื่อเราปล่อยให้คนอื่นเป็นในแบบของเขา เราก็จะได้กลับมาเป็นในแบบของเราอย่างอิสระ ขอบคุณที่รับฟังมาจนจบนะคะ อย่าลืมกดติดตามแชร์ตอนนี้ให้กับเพื่อนๆที่กำลังเหนื่อยกับการพยายามควบคุมคนอื่น แล้วถ้าใครสนใจที่จะอ่านหนังสือ Let Them ก็กดลิงก์ที่แชร์เอาไว้นะคะ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า เราจะมาเรียนรู้และรักตัวเองไปด้วยกันกับแอร์ KASINA นะคะ พบกันใหม่ตอนต่อไป สวัสดีค่ะ